เจ้าบ่ตะเกียบอ่ะ ของแม่บัดนี้
เออไปหาละเดี๋ยว
สวัสดีครับผม คุณยาย แขนไปโดนอะไรมา
บ่ฮู้จัก
เนาะ
ตำใส่บุญ
เรื่องของสาเหตุ
ไม่รู้สาเหตุ สวัสดีครับพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวครับคุณยายครับผม สวัสดีครับผม ทุกคน
ไปกินข้าวเตี๋ยวด้วยจ้า
จ้า มามามาแซ่บๆน้องกันครับ ไปซื้อ
แซ่บๆ
มาไก่อยู่ แซ่บบ่พี่บีว่าซั่น
เดี๋ยว
บ่ได้ชิม
บ่ทันได้ซิม อืมแซ่บคักพี่น้อง ใส่จักหน่อยก่อน
ยายเอากระตาหมากมากกันหน่อยยาย
แม่เอาหยังมีดบ่
ตาหมากอีก โอ้ยร้อน
มามา สวัสดีค่ะ คุณยายเพื่อน สวัสดีครับผม มาเสียบๆต้องกัน
เก็บเสียงกัน
กินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวสดก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆย่ำคนสวย
เอาพัดลมบ่
เอาเอาตาหมากมากกันหน่อยคุณยาย
อืม
มีดมีดเด้อ
ฮ้อนฝนตก
ของตะหน่อย เสร็จมามา เสร็จมามาโอ้ย น้ำตกมีผักด้วย
เปิดแล้ว
มา จวดจวดน้ำกันครับผม แซ่บๆจ้าครับผม สวัสดีค่ะตาหน่อยสวัสดีครับผมรอแป๊บจะไปกินด้วยมามาครับผม พี่บีแซ่บบอจ้ามาสั่น
แซ่บ
แซ่บครับผม
ใส่พริกเผ็ดๆมานี่
โอ้ย หิวหิวหิว เส้นมาม่า
ตาหน่อยกินมาม่าป่ะ
จ้า
อืม
เอา
เนื้อสดพร้อม
เนื้อสด น้ำตาล
ใส่หลายหลายสีกัน
อ่ะใส่หลายกับแซ่บหลายละ
ใส่หลายใส่หลาย อย่างใส่มัน
ผงนัว
เออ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 ไข่ได้อะไรระบาดเนี่ย
ใส่เลย ห่อนเด้แม่เอามีดปาดเลย
ใส่หลายบ่พี่น้องผงนัวใส่หน่อย
เอามีดปาดอย่างนะ
บีบบักนาวใส่พี่น้องใส่หน่อย
ล้างน้ำส้มก็น้ำส้ม
มักเปรี้ยว อืม
อ่ะตาหน่อยล้าง
เดี๋ยวเอาไปหั่นมัดปากไปนะ มาเด้อกินก๋วยเตี๋ยว โอ้โห น้ำส้มเทใส่อีก
ทั้งห่อนทั้งเผ็ดเข้ากันมัน
ขาดอีหยังวะ
พริก
มาพี่น้องมา ครอบครัวอบอุ่นตาหน่อยกับ ลุงเวทเป็นอะไรกัน
เป็นหน่อยเป็นน้องไส้
พี่เป็นน้องไส้ครับผม
น้องไส้ล่ะพี่น้อง
ครับผม สวัสดีค่ะ อนุไทยสวัสดีค่ะยายก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมคะทานเยอะๆรับตารับตารับตา
ได้ผู้หัว
รับตาเด้อรับตาเด้อตาบอดเด้อก๋วยเตี๋ยวบ่แซ่บเด้อเจ้า ไปหน่อยมักสไปซี่เผ็ดเผ็ด อือหือ
อ่ะแซ่บ
ไปโทษจับดีวะ
โทรศัพท์ดีอยู่นี่เด้อ สีสันและหน้าตา ควร
กินแห้งเสร็จ
กินแห้งเดี๋ยวจังเทน้ำใส่
อุ้ย อยู่ข้างหน้าถือกับของ
โอ้ใส่เครื่องปรุงมามาว่า ใส่หมดทุกอย่างพี่น้องที่เขาเจ้ามา ย้ำให้เฮาต้อง ให้มันเข้มข้น
ใส่
มาเด้อสุผู้สุคนครับผม กินให้อร่อยทุกคนจ้า ยายทานเยอะจะได้มีแรงวันบวชลูกชายว่าซั่นลูกชายลูกชายลูกชายว่าซั่น
ใส่ล่า
กินหลายๆเขาเจ้าว่าจังมีแห้ง
มีแห้ง
นอนบ่หลับ เพิ่นตื่นจะ
ตีสี่
ตี ตีสี่
ตีสาม
ตีสามตีสี่ผุนพี่น้องเพิ่น ตื่นเร็ว
งานนอนบ่หลับ ถ้าเป็นงานนอนบ่
ใส่ผักเมกพร้อมแต่หน่อย
หากินได้กินโลด
ใส่ผักเมกด้วยก๋วยเตี๋ยวผักเมก นำมันลงไปพี่น้อง เนี่ยได้จวด
เอาเอา
นำมันลงไปเพื่อนน่ะ
ผงชูรส
อือหือ
นัว ผงนัว
สุดยอด
กัดพริก
ได้ป่ะครับพริกพี่น้อง อ่ะ
ลืมใส่หยังบ่
บักพริกได้ บักพริก อืม
ลืมหยังวะแต่เป็นลืมหรอก
ครับ
หลอก หลอกควายบ่ เอา <coughs> หวาน
กินบ่ได้
บ่อันนี้เขาปลูกเขาฉีดเอ่อคู่โคตรเข้าไปแล้วน้ำตาลน่ะ หวานนี่หลีข่อยกินมันล่ะ
บ่มีเม็ดเลย
เอาเดี๋ยวเรียกการให้มึงเนี่ยบ่เสียนี่มึงเด้อ
เราก็บ่เสีย ได้
อืมอืม
เพิ่นว่ากินข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยง
เด็กๆมันกำลังดีมันก็กินได้
อืมหวาน
ผัก ผัก
ครับ
ไป
อืม
ผักผัก
ผู้ห่าเลยพี่น้อง มามาครับ หิวตามบีกับปันนวลเลย
มามาพี่น้อง
อะไรคอมเมนต์อะไร จะหน่อยอ่านมาท่านกับขออภัยไว้นำ
อ่านบ่ทัน แซ่บแซ่บ
อืมออกหูเลย ก็เดี๋ยวตัวย่ายกินหมูพริกแล้วก็กิน เรียน <coughs> เรียนไปซื้อกับน้องบีพูนบัตรบอเลย
อีกหมู่บ้านหนึ่งพุ่นเด้พี่น้อง
ทานสองบ้าน
ตามสองหมู่บ้าน ตอนนี้สุดยอด <coughs> สวัสดีจ้าตาหน่อยสวัสดีครับผม กินข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงพี่น้อง
ข้าวเที่ยง มื้อเช้าตาหน่อยไปงาน
งานดอง
งานแต่งเขาเจ้ามางานกินดอง
บ้านเขาเอิ้นงานกินดอง งานแต่ง อีกหมู่บ้านหนึ่งบ่ฮะ
ครับ สวัสดีตาหน่อยหัน มาแหน่แซ่บบ่ แซ่บอยู่ครับอะ บ่เห็นกล้องบ่ อืมโอเค อืม สั่นแหน่จักหน่อย อืม
ตายอิ่มแล้วบ่
มา
อืม แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ
ตาหน่อยขอที่อยู่แน่ว่าซั่น ส่งเสียงานไปให้ปานวลละ
บ้า <laughs> โอ้ขอบคุณหลายๆ
ส่งเสือสวยไปฝากบ้าน
เดี๋ยวแอดไลน์ตาหน่อยก็ได้ ตาหน่อยพิมพ์เบอร์ไปรูปสามเหลี่ยมให้
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
โอ้ลมมาก
อ่า ก็ ครอบครัวอบอุ่นตาหน่อยดูดีขึ้นครับผม ป้านวลทำกับข้าว ค่ะ ชอบป้านวลทำกับข้าวว่าท่านว่า ตาคือบ่กินตากินไปแล้วหมดถ้วยแล้วครับ
ตากินแล้ว <laughs> ตามึงข้าว
มันข่าวมันข่าวติดข่าว อืมครับ
ว่างๆปานวนก็สิเฮ็ดให้เมืองดอก
อืม ลุงเวท เอฟ ซี ไป ดึงแหอยู่
ถึงแห
จะไหนเพิ่งมาจากงานแต่งหมู งานแต่งลูกหมู โมเมนหมู ฟังเดี๋ยววะ
แต่ ลูกงู
ลูกลูกสาว
ลูกสาวหมู
สาวหมู่
อืม มีมดแดงด้วยกินเลย อืม
ธรรมชาติ
อืม อืมผม เป็นตาแซ่บแท้แม่ลูกหลานตา
ตาไปใส
ไป ครับ ซื้อครับผม
ลูกหลานบ่
ซื้อมา แซ่บบ่
แซ่บ
อืม
แซ่บหลาย
อืม
ของคุณเฒ่า
แขนไม่ถึงยังเลย
ผมจักบัดไปโดนหยัง
ลูกนิดๆหน่อยๆก็ซ้ำได้
พิมพ์ตีบ่
<laughs>
ร้านตีบ่
ถือหยังบ่บ่ฮู้สึกโต
ไปตำหยังรุ่น
อืม ครับผมขอบคุณหลายๆครับหนูทำกับข้าวเป็นเพราะแม่มะลิป้านวลครับ
แม่นจ้ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณหลายๆว่างๆเฮ็ดให้เมืองดอก มีเมนูเด็ดๆก่อน
อืม ช่วงนี้เขากันเพราะว่าตะหน่อยก็เตรียมงาน มื้อเช้านี่ก็
ยาก
อืม
กลางหาสะแลมอยู่
การผ่าจะเริ่มการงานไปค่อยค่อยเฮ็ดไป ก็สิใกล้มือแล้วล่ะ
ปานนวลก็บ่ค่อยได้มาเฮ็ดยามมื้อแลงเพราะว่ายากควาย
อืม อืม
ต้องแล่นออกไปทุ่งนำ
ช่วงนี้เตรียมงานนะพี่น้อง
เตรียมงานวุ่นวายอยู่
อืมวุ่นวายจักหน่อย
บ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวให้เมืองแหน่
ครับ ไม่กินลูกชิ้นเหรอ กินกินไหม กินไหม
เลิศ
เหรอเหรอ
ผักอันนี้ก็แซ่บๆนะ ผักแล้ว
อืมชอบชอบ
ครับ
แก้ว
อืมแซ่บแล้ว
หมูกินไหม
<laughs>
หมูกินไหม
งานแม่กิน
ก็เลยเรื่อง
<laughs>
แซ่บๆครับพี่โย น่าอร่อยครับผมฟ้าสวยเลย แซ่บมากเลยก๋วยเตี๋ยว สดกระเม็นฮ้อนๆ เพื่อว่าจะกินทุร้านเหรอ อือหือ กินวุ้นเส้นเหรอยาย
อืมน่ากินเส้น
คือว่า ชอบกินเส้นเล็ก ผักกะมี ตัวไหนมักกินต้นหอมเนี่ย โอ้สัตว์ปักพริกเข้าไป สองหน่วยแสบท้องยาวๆเลยตัวไหน
กับบักพริกอันนั้นแล้ว
ก็บ่เผ็ดปานใดเนาะ
อืม
บักพริกอัน แต่ว่าพริกผงมันเผ็ด
บักพริกอันนั้นป่นอยู่แล้ว
อืม พริกป่นแล้ว กินให้ดูเลย
<laughs>
ก็เจ้าขอมา
ยายกินเผ็ดไม่ได้
พี่โย
กินบ่ได้มันเผ็ด
บ้านเลขที่ที่ส่งให้ อ่าเดี๋ยวผมให้พี่โย เดี๋ยวผม ที่ขึ้นลิงก์ไว้ข้างล่างให้เนาะ โย ลุงเวียนไปใส่ไปตึ้งแหครับผม มองรูปสามเหลี่ยมครับ เออเดี๋ยวผมปักหมูให้ก็ได้ เดี๋ยวบ้านเลขที่ ส่งนั่นเนาะ พี่เข้าไปแบ่งที่เขาเลย อืมคุณเถอะ
อ่ะ กินบ่ได้แม่กินบ่ได้
เนี่ยเดี๋ยวต้องบีเดี๋ยว
มันเผ็ด
ทิ่มลงไปพี่น้อง ฮ่า ฮ่า ทำเองเดี๋ยวคะบัวครับ
บ่จ้าซื้อเพิ่นมา
ชื่อเพิ่นนะ
บ่มีเงินมีเวลาเฮ็ดพี่น้อง
อืม มือว่างก็ ไปเอาบักพร้าว
ว่านก็ไปต่อยบักพร้าว
อืมข้าวบักพร้าว มันนี่กกลางตะล่ำ
หนึ่งศูนย์สี่กับสองเนาะ
อืม ให้เบอร์โทรไปนั่น ศูนย์เก้าสอง
เดี๋ยว อืมที่มันเตะดูกัน
อ่าสุดยอด เพื่อกิน อยู่เฉยๆแบบ รสชาติไม่อร่อยเลย
ยายบ่ปรุงหยังเลย
ไม่ปรุงเลยอ่ะ ชอบกินอย่างนี้เหรอ
เราบ่ค่อยมัก
ศูนย์เก้าสอง สองแปดสองบ่เก้าหนึ่งศูนย์หกถูกบ่
อืมห้าปาก เดี๋ยวโทษอายมา
อืม ศูนย์เก้าสองสองแปดสองเก้าหนึ่งศูนย์หก
ไม่ได้จบเลย
เดี๋ยวพี่อันไหนอันไหนส่งผิด
เหรอ อ่ะเดี๋ยวน้องบีส่งไปเลยพี่น้อง
ผิดละ
ประมาณนี้อ่า
ขึ้นไป
อืม ครับผม อ่า เฮ็ดจานเฮ็ดจาน
กัดพริก
แซ่บปะ พี่มั้ย ฮะ
กินมา
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ แสดงว่าแซ่บ
อืมเอากินมาเลย
อืม
ปกติแกสิกินก๋วยเตี๋ยวบ่เบิดถ้วยเลย
เนี่ยครับ
ของพ่อใหญ่แห้งแขนเลย
เห็นยายใส่ เห็นยายใส่คิดถึงแม่ ที่ชอบใส่
ไปเสียบกระแรงบ่
ครับผม มักใส่เสียบบักกะแรงบ้านเฮาไหมมันฮ้อน
ได้เพิ่นมักใส่เสียงสิ มันฮ้อน แซ่บเนาะกันเนาะ
อืม อือหือ รดน้ำด้วย
อืมมาก่อนหมู่
แซ่บอร่อยจัง
อืม สุดยอดใช่ไหมคุณยาย
น้ำบ่เดี๋ยว
อืม โอ้ขี้มูกขี้ตา
เย็นได้ยาย
กินเด้อ อะไร
เอียง
กินอะไร กินเบียร์เหรอ กินเบียร์เหรอ อืมแซ่บครับพี่น้อง น้ำแน่ เอฟ ซี เชียงใหม่ ครับมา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 
มามา
เปิดเลยล่ะ
แซ่บ
เดี๋ยวมือหลัง ถ้าไม่ยามเดี๋ยวจะพาไปกินลาบเลย
แซ่บล่ำ
ลาบนี่ครับ
ถือความพี่น้อง
อืม ยี่สิบบาทเนี่ย
แม่น
ธรรมดาบ้านเขา
แต่บ้านเฮาก็ขายยี่สิบห้า
อืม แมนครับ
สามสิบ นี่ร้านนี้เพิ่นเทิงเทิงแซ่บเทิงกะถูก
ทั้งแซ่บ แล้วก็ถูก กับบ้านผมเด้อ เนาะ
แม่น
กับเรื่อง
อยู่เรื่อง
แซ่บ
เอออยู่เรื่องกะถูก
ก็แซ่บ
อืม
แซ่บพร้อม
ถูกแล้วก็อร่อยน้ำซุปอือหือ
แม่น น้ำซุปแล้วก็แซ่บ
สุดยอด
โอ้ตาหน่อยกินเผ็ดจัง
ชอบเผ็ดๆเดี๋ยวเขามาซดน้ำซุปแก้เผ็ดกันมัน
สุกนัวนัว
นัว บ่ต้องปรุงเลยน้ำซุป
คนมาแบบนี้
อือคุณ แล้วให้น้ำซุปใส่
น้ำโต๊กน้ำโต๊กแม่นะ เดี๋ยวน้ำใสก็ได้
เอาน้ำใส่ก็ได้
อือหือ
แล้วนี่นะ
พอดีอร่อยเข้มข้น โอ้ยขี้มูกขี้ตาพี่น้องขออภัยไปแล้ว
เป็นเผ็ดกันแล้ว
กันบักพริกหวาน
เพิ่นจะได้แบบพริกเพิ่นบ่เผ็ด ทั้งพริกผงทั้งพริกดิบเนาะ
กินได้ก็เคี่ยวหมาก
เจ้าหน่อย เจ้าหน่อยสิมักกินอันนี้แล้ว จ้างสิกินน้ำซุปสิกินให้แห้งๆก่อน
จบน้ำซุปลงได้บ่
อืม สดร้อนๆ เห็นปะแซ่บละแซ่บดีน้ำซุปแล้วก็เข้มข้น โอ้ยสุดยอด สวัสดีทุกคนป้านวลยายพี่หน่อยเอฟ
ค่ะ
ซี กทมครับผมสวัสดีครับผม พี่โยว่าโอเคครับผม กินด้วยมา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 หมดแล้ว เดี๋ยวไปซื้อให้ใหม่ถ้าอยากกิน ถูกถูกเองครับยี่สิบบาท น้ำส้มได้ไหม น้ำส้มมาไหม
น้ำส้ม
อ้าวแล้วช้อนผมนะ
กระดูกเจ๊มาไปล้างกระดูกเด้อลูก
อ่า
อ่าแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
แซ่บอีหลี
แซ่บเลยบ่ได้ขี่ตัว บ่ได้ตัวบ่ได้ดอกต้มบ่ได้
ลืมบ่ได้กินโดย มันนัวพอดีเลย
มันนัวพอดี ปรุงก็บ่ได้ปรุงหยังหลายดอก เพราะว่าน้ำมันสุกน้ำซุปเพิ่นก็นัว
โอเคพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามตาหน่อยและเป็นกำลังใจให้ตาหน่อย
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
ครับผม
จ้า
สาธุยายยายทำอะไร
สาธุไปยาย
ขอบคุณค่ะ
ยายทำจะทำอะไรเนี่ย
ยายจะเคี่ยวหมาก
จะเคี่ยวหมาก
จะเคี้ยวหมาก
ตำ
โอเค ไป see you again tomorrow.